ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำการเปลี่ยนกรองแก๊ส LPG รถยนต์ ระบบ LPG นะครับ กรองแก๊สเนี่ยมันจะมีสองอย่างก็คืออันแรกจะเป็นกรองหยาบ ที่อยู่กับท่อท่อส่งแก๊สก่อนที่จะเข้ามาหัวฉีด อีกกรองตัวหนึ่งก็จะเรียกว่ากรองละเอียดหรือว่ากรองตัวหม้อต้มตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนกันเขาชอบเปลี่ยนกันแค่ตรงนู้นแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยกรองละเอียดตัวเนี้ย มันจะชอบตันคือตันตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับหน้าตากรองตัวนี้เป็นยังไง นี่ครับ กรองหม้อต้มจะเป็นกรองเล็กๆอย่างเงี้ย หรืออย่างนึงก็เรียกว่า กรองละเอียด กรอง ตัวนั้นกรองหยาบกรองท่อก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ จริงๆเวลาเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนทั้งสองตัว แล้วก็จะต้องเปลี่ยนโอลิงด้วยโอลิงตัวนี้ก็คือโอลิงที่อยู่ใน กรองหม้อต้ม เนี่ยครับ โอเคนะครับ ครับเดี๋ยวจะมาทำการ เปลี่ยนกรองนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมีอยู่ หลักๆจะมีอยู่ สองตัว สามแล้วกันคีม ตัวที่ถอดตรงหม้อต้มเรียกว่าประแจ L หรือว่า L เลน เบอร์ เดี๋ยวนะ ห้ามิลครับ L เลนเบอร์ห้ามิล ถอดตรงเนี้ย อีกตัว ผมจะใช้เป็น ประแจกระบอกหรือว่าซ็อกเก็ตเบอร์เจ็ด ถอดตัวนี้ ถ้าไม่มี ซ็อกเก็ตเบอร์เป็ดเบอร์เจ็ดอย่างนี้ก็ให้ใช้ ปากแบน แล้วก็คีม คีมสำหรับ ดึงท่อหมุนท่อออกเพราะบางทีมันจะออกยากนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยน เวลาถอดเนี่ย มันก็อาจจะมีแก๊สออกนิดหน่อย ไม่ต้องตกใจมันจะมีอยู่แล้วเพราะว่า แก๊สมันไม่ออกมาหรอกเพราะว่า โซลินอยด์ตัวเนี้ย มันโซลินอยด์จะมีสองตัวคือโซลินอยด์หม้อต้ม กับโซลินอยด์หัวถัง โซลินอยด์หัวถังเนี่ย มันต้อง มันจะทำการสั่งให้ให้แก๊สจ่ายมาถ้าเกิดว่าไม่มีไฟไปเลี้ยงโซลินอยด์ไม่ทำงานแก๊สก็ไม่จ่ายมาที่หม้อต้ม ตัวนี้โซลินอยด์หม้อต้มถ้า ไม่มีไฟจ่ายมา ที่โซลินอยด์หม้อต้มหม้อต้มก็จะไม่จ่ายแก๊สออก ไปเข้าหัวฉีดเหมือนกันโอเคนะครับเดี๋ยวจะถอดละ นี่ครับก็จะมีเป็นแก๊สออกที่ลมปุ๊บหมดแล้ว แค่นี้เอง คลายแคมออกนี่ก็ คลายให้มัน หลวมให้มันดึงออกจากท่อตรงนี้ได้เลยนะครับไม่งั้นบางทีมันจะยังรั้งอยู่ ถ้า ดึงออกง่ายอย่างนี้โอเคไม่ต้องใช้ครีม ปุ๊บโอเค แล้วก็กรอง หม้อต้ม นี่ครับ กรองหม้อต้ม จะสังเกตเห็นว่า ดำดำมากยิ่งเทียบกับของใหม่นะ ก็ละเรื่องเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่ารถคันนี้เขา ใช้มากี่หมื่นโลแล้วเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย จริงๆแล้วกรองแก๊สเนี่ยสมควรจะเปลี่ยนทุกๆเอ่อบางคนก็บอกสี่หมื่นบางคนก็หกหมื่นบางคนก็บอกเป็นแสนโลแต่จริงๆผมว่า น่าจะสัก สี่หมื่นถึงหกหมื่นโลครับเปลี่ยนได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมจะเปลี่ยนอยู่ประมาณหกหมื่นโลอะ เนี่ยนี่มันจะนิ่ม อันนี้แข็งแล้วอะกรอบแล้ว แล้วผมจะให้ดูในรูนะครับ ผมเคยเจอ รถ ลูกค้าแบบว่า ไม่เคยเปลี่ยนกรองแก๊สเลย กรองหม้อต้มเนี่ย แล้วฝุ่น ผงแก๊สอะครับ มันมาอุดในรูเนี่ย รูเนี่ย ดำเนี่ย แล้วมันไม่สามารถที่จะตัดเป็นแก๊สได้ วิ่งแก๊สไม่ได้เอางี้ดีกว่า นั่นแหละ เนี่ยครับ ผงดำเต็มเนี่ย แล้วก็ กองเนี่ย สกปรกมาก ที่เคยเจอนะครับ แล้วเป็นฝุ่นอุด คือจ่ายแก๊สไม่ได้แล้วครับ บอกเขาเปลี่ยนกองแล้ว เปลี่ยนกองแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนแค่ แค่กองตัวนี้ ไม่ได้เปลี่ยนกองหม้อต้ม เนี่ยครับ ตัวสำคัญเลยตัวเนี้ย วิธีการ ใส่นะครับ เราจะต้อง อ่า มันจะมีโอลิงอยู่สองตัว ตัวแรกเนี่ย เราใส่เข้าไปข้างล่าง แบบนี้ แล้วก็เอา กองแก๊สเนี่ย คว่ำลงไป แล้วก็ จะมีโอลิงอีกตัว โอลิงตัวใหญ่เนี่ย มันอยู่ข้างบน บนร่องนี้ แนะนำให้ใช้ของใหม่นะครับ ของเก่ามันจะ ติดมาอยู่กับฝาเนี่ย ไม่ใช้แล้ว ใช้ของใหม่ไป ครับ ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ตัวนี้กองหยาบเนี่ย เวลาใส่เนี่ยให้ดูทิศทางเลยนะครับ มันจะมีลูกศรบอกอยู่ เนี่ย ลูกศรไปทางนี้ก็คือ ตัวนี้จากหม้อต้มเข้ามานี่ ตามลูกศรนี้ออกไป เข้าสายที่เข้ามาหัวฉีด เนี่ยนะครับ มากรองหม้อต้ม ก่อนจะปิดก็ลองเช็คทีนะครับว่า โอลิงที่ใส่ใหม่ไปเนี่ยมันลงร่องหรือเปล่าโอเค เพราะถ้าไม่ลงร่องมันลีกแน่นอน ลงร่องเสร็จแล้วเราก็ ใส่ไป วิธีการขันแน่นนะครับ อย่าขันแน่นตัวใดตัวหนึ่งทีเดียวเลยต้องค่อยๆเฉลี่ยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวซีลมันจะปิ้นเดี๋ยวมันจะรั่วรั่ว โอเคครับ เรียบร้อย ที ทีเรียบร้อยแล้ว โอเค เปิด อะไรเรียบร้อย โอเคครับ เรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็ต้องมาทำการ เช็ค leak หรือว่าเช็ครั่วแก๊สอีกทีนึง โดยการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ให้มันเปลี่ยนเป็นแก๊สก่อน ถึงจะมาเช็คตรงนี้ได้เช็คคือเอาน้ำสบู่ครับมาลูบๆมาเช็คตรงรอยที่ว่า เราเปลี่ยนไปเนี่ยรอบเนี้ยกับรอบเนี้ยว่ามันรั่วหรือเปล่า โอเคครับ ครับทีนี้เราก็มาทำการเช็ค leak หรือว่าเช็ครั่วนะครับ ตอนนี้คือ อ่าเสียงหัวฉีด หัวฉีดแก๊สทำงานละมันเปลี่ยนเป็นแก๊สละเดี๋ยวเราจะมาเช็ครั่ว ตรงนี้โดยวิธีการ ที่ผมบอกครับก็คือเอาน้ำ น้ำสบู่นี่แหละ เช็คดู สองจุด ก็คือว่ามี แก๊สออกแล้ว รูปดู ดูนะครับ ถ้ามันรั่วมันก็จะเป็นฟองออกปึ๊ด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  ตอนนี้คือไม่รั่วละ โอเคนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด แชร์ กดกระดิ่งติดตาม ขอบคุณครับ